สวัสดีครับชาว YouTube ที่รักทุกท่านครับวันนี้ทีมงานดอนเศรษฐีนะครับ ก็ยังมาตามติดชิดใกล้ องค์ปู่ชีปะขาวนะครับ ที่บ้านจูมศรีนะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาตามติดชิดใกล้หาโชคหาลาภให้กับพี่น้องนะครับ เพื่อจะไปใช้ในการวิเคราะห์พิจารณาในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะครับสำหรับณวันนี้นะครับวันที่เก้าวันที่เก้าสิงหาคมนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงงวดวันที่สิบหกสิงหาคม ก็ยังไม่ท่านยังไม่ปล่อยนะครับ แต่บรรดาเซียนที่มาที่วัดก็ยังใช้ตัวเลขของพระป่าสามัคคีณวันที่ห้าสิงหาคมอยู่นะครับเนื่องจากมวลมหาประชาชนนะครับ ได้นำเงินมาบริจาค เพื่อสร้างวัดจูมศรีพัฒนารามนะครับเรียนให้ทราบตรงๆนะครับว่าวัดจูมศรีพัฒนารามเนี่ยไม่ได้ให้หวยนะครับ ไม่ได้ให้หวยนะไม่ได้ใบ้หวย แต่เป็นชีวขาวนะครับ เข้าสิงในร่างของชาวบ้านนะครับ โดยโดยบอกว่าจะให้หวยซื้อลอตเตอรี่นะครับ เอาไปใช้ในการถ้าถูกก็จะสร้างวัดนะครับ
ที่ยอดผาป่าเพิ่น
ยอดผาป้าบ่ครับ
ครับ
ยอดผาป้าโอ้เป็นเก้าล้านแล้วตัวเนี่ยเก้าล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
<laughs> นั่นละ
เจ็ดสิบห้าสตางค์บ่บัดเนี่ย
ครับ
โอ้ก็คันเล่นกันเป็นหนึ่งเก้าสองบน
อันนี้รถห้องเด้อบอกให้
มี
ทะเบียนรถห้องเอ๊กเอ๊กด่วนละ
รถห้องเอ๊กเอ๊กสองสองศูนย์บ่
แม่นนี่เขียนมา
เอาสองสองศูนย์
ทะเบียนรถห้อง
เลข เลขผาป้า
นี่เลยเลขป้าป้า
เป็นหนึ่งเก้าล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท
ครับ
เจ็ดสิบห้าสตางค์
ครับจำไว้ได้ป่ะเขียนเขียนเอาครับ
เอา เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เออ
เปลี่ยนแล้วตีเป็นเจ็ดสิบห้าสตางค์บ่
ครับ
ครับผมก็ฟังไปด้วยกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นได้ฟังไปด้วยกันแล้วก็พินิจพิเคราะห์เองนะครับ พระไม่เกี่ยวนะครับพระท่านก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ให้ใบหวยนะครับ แต่เป็นชาวบ้านซึ่ง องค์ชีปะขาวเนี่ยปู่ชีปะขาวเนี่ยเข้าสิงนะครับแล้วก็ให้โชคลาภในการซื้อลอตเตอรี่กันนะครับหวยรัฐบาลนะครับ แล้วแต่ใครจะพิจารณานะครับ ขอบคุณมากครับ ก็วิเคราะห์เองนะครับ น่าสนใจก็คือ หวย ไม่ใช่หวยนะครับ เป็นยอดเงินนะครับณวันนี้นะครับที่เก้าสิงหาคมเนี่ย เก้าล้านกว่านะครับหนึ่งท้ายเป็นหนึ่ง หนึ่งเก้าสองและเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ